พูดถึงผู้ชายคนนี้กันดีกว่า นี่เห็นหุ่นเขากำลังฟิตหุ่นกันอยู่นะครับ กับผู้ชายคนนี้ครับ Jonathan Majors Jonathan Majors เนี่ยปรากฏตัวครั้งแรกในจักรวาลของ Marvel Cinematic Universe ก็คือในซีรีส์เรื่องโลกิครับ ตอนนั้นเนี่ยเล่นเป็นตัวละครที่ชื่อว่า He Who Remains ใช่ไหมผมจำชื่อตอนนี้ไม่ได้ทีว่า He Who Remains He Who Remains อะไรสักอย่างเนี่ยผมจำไม่ได้ แต่มันมีคำหนึ่งที่หลุดออกมาคือคำว่าผู้พิชิต เป็นการอนุมานได้เลยครับว่า เฮ้ย นี่คือคนที่จะมาแสดงเป็น Kang the Conqueror ซึ่งตอนนี้นะครับตัวของ Jonathan Majors เนี่ยมีการฟิตหุ่นนะครับเพื่อที่จะมารับบทเป็น Kang the Conqueror เรียบร้อยแล้วนะ
Film Force SHOT News
ตัวของ Steven Broussard นะครับโปรดิวเซอร์ของ Ant-Man and the Wasp Quantumania เนี่ยบอกว่าตัวของ Jonathan Majors เนี่ยได้มีการฟิตหุ่นเพื่อที่จะมารับบทเป็น Kang the Conqueror ครับ ตัวของ Broussard ได้มีการบอกเอาไว้แบบนี้นะครับว่าเขาจะเป็น Kang ในเวอร์ชันที่เป็นนักรบนะครับ แล้วก็เราตั้งใจให้เขามีรูปร่างเหมือนนักรบที่ผ่านสงครามมาหลายยุคนะ และก็มีฝีมือในการรบทุกรูปแบบ เราต้องการให้เขาดูน่าเกรงขาม เขาเพิ่มน้ำหนักขึ้น ห้า กิโลครับ และมีวินัยมากๆ เขาเข้ากองถ่ายก่อนคิว ในชุดของ Kang the Conqueror เรียบร้อยแล้ว และก็จะมาออกกำลังกายต่อในกอง ในขณะที่กำลังฟังเพลงไปด้วย แม่ Jonathan Majors เนี่ยนับว่าเป็นคนหนึ่งนะฮะที่ทุ่มเทกับบทบาทที่ได้รับอย่างมากเลย ตอนนี้ Jonathan Majors ก็เตรียมตัวแล้วฮะ เตรียมตัวเต็มที่เลยนะครับ เพิ่มน้ำหนักตัวเองตั้ง ห้า กิโลนะครับ ฟิตหุ่นให้ตัวเองอ่ะ รับบทเป็นฮีโร่ ไม่ใช่ฮีโร่สิ เป็นตัวร้าย ไอ้ตัว Kang the Conqueror Kang ผู้พิชิตเนี่ย แล้วไอ้ Kang ผู้พิชิตเนี่ยฮะ มันน่าจะโหดพอสมควรนะครับ พอมาโผล่อยู่ใน Ant-Man and the Wasp Quantumania เนี่ย นักรบกับฮีโร่เนี่ย ถ้ามาเจอกันเนี่ย ผมว่าน่าจะสนุกอะ เพราะว่าตัวของนักรบถ้าตีความนะครับ ตีความคำว่านักรบในความหมายของของ Kang ผู้พิชิตเนี่ย เขาต้องเป็นนักรบที่แข็งแกร่งมากๆ แข็งแกร่งในขณะที่เขาได้ชื่อว่าเป็นผู้พิชิต แล้วแข็งแกร่งที่มันอยู่หลากหลายมิติ ผ่านช่วงเวลามาอย่างมากมาย จนมาเป็นนักรบ จนมาเป็นผู้พิชิตได้ขนาดนี้ หุ่นเขาต้องออกมาแบบฟิตเปรี๊ยะมากๆเลย หุ่นคงไม่แพ้ไมเคิลบีจอร์แดน หุ่นคงไม่แพ้ตัวละครคิวมองเกอร์ที่อยู่ใน Black Panther ภาคแรกอะผมว่าต้องออกมาเท่ๆแบบนั้น แล้วฝีไม้ลายมือการแสดงของ Jonathan Majors นะครับ สีหน้าท่าทางหน้าตาเนี่ยกินขาดนะครับ ออกหมดนะฮะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้หนึ่งเรื่องเลยที่ผมจะไม่พลาดเด็ดขาด Ant-Man and the Wasp Quantumania เราจะได้เห็น Kang Conqueror เห็นตัวละครที่จะเป็นตัวร้ายในเฟสเนี่ยที่จะปิดด้วย Avengers Kang Destiny เนี่ยมันน่าจะเป็นตัวร้ายที่ปูทางเพื่ออนาคตของ Marvel Cinematic Universe ได้อย่างยิ่งใหญ่พอสมควรเลยครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง ILEXANDER Channel